เกมนี้เกมที่สองโอ้ยมาแล้วมาแล้วมีเสียงแล้ว จุกกากามเรามีเสียงแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Pol silver จากอุดรธานีแถวกุมภวาปีเพื่อนนะ แตกแตกโอ้ยหัวหน้าค่ายอินทรีดำแตกลูกนี้
มีเงินรางวัล 2K นะ
มีบัตรนั่นแหละประมาณ2K พี่น้อง <laughs> มาถ่ายทอดสดมาช้ายังดีกว่าไม่มา มา
เฮ้ย
โอ้เสียต้า เสียต้านี่
เต็มที่เต็มที่
ความเก่าและความเก่านี่ยังเหมือนเดิม ใช้ได้ครับ
เตะไม่ดูอายุเลยเนาะทางนู้น
เตะ ไม่ดีครับ เตะไม่ดูตัวอายุตัวเองเลยนะเสียต้าลูกนี้โดนนะ
เอ้ย โดนทำโทษ
โดนแล้ว มีทั้งความเก่าและความเก่าก็เสียละฝั่งนี้ก็จะมีหนุ่มๆว่านี่
มีแต่วัยรุ่นเนาะของนี้
ตัวใส่เสื้อหนังนี่ก็จะบานว่า จุก วาปี แถวแถวสารคามนะครับจุกวาปีนี่
จุกวาปี
กับ ดุงก้ายโสฝั่งนี้
ดุงยโส
ดุงก้าก็จะมาจากยโสนี่ ฝั่งนู้นก็อภิวัตจัดให้อภิวัตเปิดเชียงยืนยกเสียตาโห
เออ
ยหวดลงไปนี่ เก๋าเหมือนเดิม
แล้วไง
ขานี้
แล้วไงแล้วไง ลงเหรอ
เก๋าเหมือนเดิมลงเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs>
ขอให้ชงมาเหอะเสียตาบอกมา อยากจะลองกับหนุ่มๆหน่อยลองดูดิ ลองแต่กับเมียแล้ว ไม่ไหวต้องลองอยู่กับหนุ่มๆโอ้
เอ้ ย
โห
เรียบร้อยดี
ลูกนี้ลงเป็นคืบครับดิลูกนี้
challenge ไหมต้อง challenge ไหมเนี่ย ต้อง challenge ไหมเนี่ย
กล้องจับภาพได้ประมาณลงประมาณคืบหนึ่งครับนี่
โอเคครับไม่ต้อง challenge แล้ว ไม่ต้อง challenge แล้วโอเค
สงกรานต์สุน ชาธรกำลังรับตัวโอ้ยส้มในบอย FC เสียเปิ้ลมาเนาะ เบิ่งอ้ายมวนในเมื่อไล่สด เสียต้าอะไรเสียต้าอะไรนี่เหมือนกับ เหยียบรถหกล้อแล้วขาอ่อนหรือไงนี่ โอ้ย
สงกรานต์เสียเปิ้ลเขาเสียหลักหรอกสงกรานต์
ติดดางไงติดดาง ติดดางครับเสียเปิ้ลเสียเปิ้ลยก
เฮ้ย เอ้
โอ้
ย
เสียต้า
โอเค
โอ้เสียต้าเขามีทั้งความเก่าและความเก่าครับอยู่ในตัวเองครับ นี่ขานี่ไม่ใช่ธรรมดานี่ ถ้าเวทใหญ่ๆนี่รุ่นเดียวกันนี่โอ้โห
ร่วงแพะ
ขนาดแอดมินนบนี่ยังเตะไม่ได้เรื่องกับเขาเลยนี่ เอาเข้าไปเลย <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมวยถูกคู่ถูกเวลาพี่น้อง
ไป
มาแล้ว
จัดไป
มาแล้ว FC ครับโอ้สงกรานต์สุนทรบอก FC ครับนี่ครับ ไม่มีใครครับนี่กล้องบ้านเป้าวันนี้นะ
กองมันเป้านั่ง
ลูกพี่ใช้งานวันอาทิตย์วันนี้
นั่งนิ่ง
เหนื่อยครับไม่ลงครับไม่ลงสนามกล้องบ้านเป้า
นั่งนิ่งขยับไม่ได้แล้วหมดแรง
วันนี้ขอบือครับวันนี้ขอบือ
ฝั่งนี้ก็จะมีกองเชียร์ครับนี่ของเสียต้านี่ครับนั่งแอ้งแมงอยู่แถวๆนี้นี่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 แพนกล้องมานี่ก็ ยกมือทักทาย FC นะครับนี่
นั่งแองแมงเหรอ
bye bye ครับผม ประมาณนั้นพี่น้อง
สี่แม่จะมันเป็นตะมวนนี่แม่วะ
ค่ายเรานี่
เออ สาดหน้าสาดหลัง
ค่ายสีเราครับแต่ก็ตกน้ำสักครู่พี่น้องขายปุ๋ยแป๊บหนึ่ง สักครู่เดี๋ยวเจอกัน
คุยราคาให้รู้เรื่องเด้อพระเอกชายกับสวนะ
แต้มก็จะอยู่ที่1-2ครับ
เอา
แต้มอยู่1-2ครับ คมสันดาสีกำลังรับชมบักกล้องบักกล้องเอาบักกล้องอยู่ใสนี่นี่
มากล้องนั่งเมาเนี่ย
บักกล้องอยู่นี่คมสันนี่นี่นี่นั่งนี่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 
กูเมื่อยเพื่อนมือนี้กูเมื่อย
กูเมื่อยเพื่อนว่าง <laughs> อีพ่อเอ้ย
มันเตะน่ากลัวไม่มีใครสู้มันไอ้กล้อง
มันเตะหน้ากลัวไอ้ใครสู้ว่างั้น ลูกพี่เอ็นบอก <laughs> มาแล้วแต้มมาครับ เสียต้าโอ้โหเสิร์ฟนี่ หัวหน้าอินซีดำครับ
เฮ้ย โอ้
น้าวลงตรงไหนลงตรงจุดเกรงใจนี่ครับไม่มีใครรับถ้าจุดเกรงใจครับถ้าจุดไม่เกรงใจนี่ต้องมีคนรับ
ยหายเลยว่ะ แน่นอนเลย หายไปดื้อๆเลย
หายไปเรื่อยๆครับลงจุดเกรงใจครับ
หายไปเลยว่าลูกเสือเนี่ยโอ้แน่นอน
สกอร์มาดุงก้าเสิร์ฟโอ้ดุงก้ากะจะหยอดอย่างเดียวไม่รู้หยอดใครนี่
เออ
แต้มเท่าไหร่ครับมาสกอร์
เออ 3-3
2-3ฝั่ง3ได้2ฝั่ง2ได้3อะไร อะไรโห
เอ้ย
เจอกับโอ้
ระเบิดไปแล้ว
เจอกับจุกวาปีนี่ถึงกับทอร์นาโดลง ประมาณนั้น
ดีโคตรดีเนาะ
เออ
มวยสาคามเตะดีทุกคนนะสมัยเป็นหนุ่มนี่นี่นะนี่นี่
ยกเว้นแอดมินนะครับ
นี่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  อย่างเรานี่เลยนี่นี่อย่างแอดมินนี่สมัยก่อนนี่อย่าเตะอย่างนี้นี่
อ่ะ
นี่มันของแท้นี่
ใช่ไหมเนี่ย
ของแท้ไม่ได้อยู่นาจะรวยนะอยู่แถวสารคามนี่แหละครับนี่
อ่า
<laughs> เอามาหมดแล้ว มาเสียต้าว่าแน่ๆละเสียต้าว่าแน่ๆเอ้ยเสียบไปไหนนี่โอ้ ปวดเยี่ยวว่ะนี่ไปห้องน้ำเลย
เสียต้าบอก สาครับเตะดีขนาดไหนเดี๋ยวอุดรจัดให้
สนุกดูสินี่หัวหน้าค่ายอินทรีดำนี่เสียบไปไหนนี่ สนุกดูยัง
เอ้า หมด
ดูยังไม้ นี่ฉายาเขาดีครับไม่ใช่ธรรมดา ฉายาครึ่งรอบ ครึ่งรอบจากค่ายอินทรีดำ ประมาณนั้น มาปั๊บฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่ จุกวาปีโอ้ยจุกวาปีเจอกับเปิ้ลกากาม เปิ้ลถึงกับเปิดไปไหนนี่เปิดไปนู่นน่ะ ตรงนู้นน่ะ ไปเล่นตรงนู้นเห็นบอก
จุกบินไปยัน100 ปี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา อยากลองของอยากลองของ ไม่ใช่แกอย่างเดียวครับมีของด้วย เอาดิ
เป็นไง
หนุ่มๆก็บ่ยั่นมาเนี่ยเสียต้าบอก เอาเข้าไป <laughs> คมสันบอกมาถอนอยู่ใส่อีพอไม่ได้ปลูกมันเลย
เมื่อใดคมสันจะมา
เมื่อใดคมสันนี่มาอาจารย์นาถถามหา มาดิ
คมสันมาไง
คมสันมา อยากลองของอย่ามัวแต่ขุดแมคโครอย่างเดียวได้นี่เพื่อนบอกนี่
มาเลย
มาเลยเห็น
แจ๋วเหรอ
แจ๋วเหรอเลี้ยงลูกครับ <laughs> โอ้ยเลี้ยงลูก
เอาลูกมานำ
เอาลูกมานำกล้องบอก คิดถึงเพื่อนแต่เพื่อนไม่มาโอ้จะบ้าตายว่ะกล้องบอก
บอกทีมงานป๋าพิชยานะมาเยี่ยมเลย
ทีมงานป๋าชัยยาไปไหนเลยทูลหิรัญยทรัพย์
มาเที่ยวนะ
แห่งค่ายน้องจอกไปไหนเอาเดี๋ยว มาเยี่ยมฮะเสียชัยยาไปไหนนี่ โอ้ไม่ได้ชมเลยเสียชัยยาไปไหนนี่
ไอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้นะ อ๋อ เพื่อ น้องเห็นดับ มาแล้วครับ4-2ฝั่ง2ได้4ฝั่ง3ได้2เสียต้าปาดไปไหนนี่ ปาดไปติดดังเหมือนปลาดุกเลยติดดัง อ้าวแล้วยังไงอ๋อ ลองดูลองดู 5-2 ฝั่งสองได้ห้าฝั่งสามได้สอง อยากลองอยากลอง อยากลองกับจูโกโอ้ย ขอโทษลูกพี่เขาด้วยโอ้ยจูโก โทษจานวัดนะ
ง่ายแท้ง่าย
ถอดเสื้อทิมซะ
นี่มาจากสารคามครับตัวนี้
เจอหน้ากล้องไหมเนี่ยคู่เนี้ย2-2เจอหน้ากล้องไหม
สารคามนี้มีแต่ตัวเด็ดๆครับนี่ฝั่งนู้นก็มีสารคามแบบนี้ฝั่งนี้ก็สารคามนี่
มีแต่ก็หลีกกันอย่างเดียว
นี่เขาเตะหลีกมาครับนี่หลีกไปทั่วไปที่ไปเนี่ยนี่
หลีกกันอย่างเดียว มาเดี๋ยวจัดให้จัดให้เดี๋ยวคู่นี้แหละ
ลองดูมันไส้ก็เอา ลูกออก
เดี๋ยว
มาครับมันไส้ก็มา ลองดู
เดี๋ยวไปดูกระดูกจะเข้า
โอ้ยคมสันบอกเลี้ยงลูกกลางวันก็ ขับแมคโครกลางวันก็เลี้ยงลูกโอ้ย
คู่นี้แหละ 2-2 จัดให้เลย
ดีดีดีครับคมสันรักครอบครัวรักครอบครัว <laughs> ส่วนจานกล้อง
กูก็รักครอบครัวนะเพื่อน
บอกว่า ส่วนจานกล้องบอกอะไรก็ไม่รู้
กูก็รักครอบครัว กูก็รักครอบครัวเหมือนกันนะเพื่อนนะ
กูก็รักครอบครัวว่างั้น มีเมียน้อยหลายคนในจานสันไอ้คมสันเอ้ยเพื่อนเอง ฮะ ปวดหัวดูบุหรี่วันละ8 ซองเลยคมสัน มาเสียตาลองดู
เอ้ ย
โอ้ฉายาเขานี่ นี่ฉายาเขานี่อินทรีดำครึ่งรอบประมาณนั้น มาครับ
เครื่องรอบด้วยกันดีกว่าจุก
ไปไหนอดิศักดิ์ภูงำนินไปไหน
ไปหมด
ไม่มาดูหัวหน้าค่ายเตะดินี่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 ดูดู
2-2 เนี่ยเต้หมดเลยเนี่ย
ดู
นี่เต้
ดูดูดูจุกวาปีโห
บ่ยัน ไม่กลัวเลยเดี๋ยวงัดขึ้นให้ดู
เอ้ไงครับจุกวาปี
เงินเครื่องรอบใส่กันในห้องป่ะ
จานมงจานมองเสียยงเสียยี่ไปไหนนี่โอ้ตายตายไม่รับชมเลย
เดี๋ยวงัดขึ้นให้ดู
มาอยากลองของก็มาฉายาครึ่งรอบมาอีกแล้ว เดียวครับ นี่ก็นวดเป็นหลายอย่างแล้วเนี่ยตะกร้อเขาก็นวดเป็นนะนี่
อันนี้ ท้าชิงเลยใครชนะมาเจอก้องบนนะ
มา มาแล้ว มาจุกหัวโต
ลงผิดข้างวะ
วันนี้ก็
เอาลูกพี่ไม่ได้เจ๊ดิ
ต้องเป็นวันของเขาเขาดิจุกเนี่ย จุกนี่เป็นวันของเขาเลยวันนี้ครับ มาครับ มาเปิ้นชงดีโอ้ย ค่ายวัดอาวุธเราไอหัวหน้าทีมอินทรีดำนวดลงหายเลย มาลองดูลองดู ใครอยากลองก็มา เพื่อนผมเก่งแท้ มีเมียน้อย โอ้ย อีพอ <laughs> คมสันบอก อ้าว จุก จุก โอ้ย จุกไปง่ายๆ โอ้ อะไรไม่มีใครรับ
เอาว่า เอาขามสั้นได้อย่างเดียวเลย เอาเงินสองขวดไป
ฝากติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ช่อง Pol silver ตะกร้อชุมชน Pol silver จากช่องยูทูบ อยู่ย้อนหลังได้ครับ เสี่ยต้ามา ครึ่งรอบมาเบาๆ เบาๆ อย่างนี้ก็เสร็จจุกหรือเปล่า เสร็จจุกไหมหรือจะเสร็จเสี่ยต้า โอ้โห นวดปุ๊บ เสี่ยต้านวดปุ๊บ อยู่
ไม่ได้ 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 ไม่ได้
อยู่ โดนใบครับ โดนใบครับ โดนใบมะขามก็ไม่ได้พี่น้อง มาครับ แต้มมา เตะทุกคนเลยครับ หน้าเรื่องหน้าเชงคิงอิวยิม 101 บอก ใจสู้
สู้ทุกอย่าง
สู้ทุกอย่างครับ ไม่สู้แต่เมียครับ เสี่ยนาฏบอก
เดี๋ยวเมียด่า
เดี๋ยวเมียด่า <laughs> จุกนวดลงไป
อยากกัดด้วย อยากกัดด้วยวะลูกเนี่ย
เออ มาช้ายังดีกว่าไม่มาครับ เวทมวย มาแล้ว มาแล้ว อภิวัตรจัดให้จากยโสเปิด เสี่ยต้ายก โอ้ เสี่ยต้าเตะ โอ้ย เนื้อที่ประมาณ 300 เอเคอร์ เตะออกไปประมาณ 3 เมตร โอ้ อีพ่อเลย
มันเยอะไปไหมพี่ มันเยอะไปไหม
<laughs> ลองดู ลองดู จารย์นาฏมาถอนครับ เพื่อนบอกมีลูกกี่คนเอามา ขนมาให้หมด เออ มากางเต็นท์อยู่นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ ประธานสปอนเซอร์รายใหญ่ครับ ป๋าปัญญา มารอบเดือๆ ครับนี่ FC ของแท้ครับ นี่ นี่
สปอนเซอร์รายใหญ่ของเรามาแล้ว
สปอนเซอร์รายใหญ่ของเรามาแล้วครับนี่ ป๋าปัญญาทองชื่นพะนะ เพิ่นว่า ขานี้ก็มาจากอุบลครับนี่ ป๋าปัญญาทองชื่นครับ สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นตะกร้อ เป็นตายร้ายดียังไง ป๋าปัญญานี่
อยู่ข้างกันตลอด
ผู้สนับสนุนรายใหญ่ครับนี่ ตัดทรงตัดเสื้อนี่ทีมงานตะกร้อนี่ โอ้โห ใส่เตะตะกร้อก็ได้ ใส่ทำงานก็ได้ครับนี่ เสื้อแกนี่ของแท้
แน่นอน
ของแท้ไม่ได้อยู่นาจะหลวยครับ นี่อยู่นี่ นี่ครับ นี่ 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 ป๋าปัญญาทองชื่นครับ ครับ นี่ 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 ของแท้อยู่นี่ครับ เออ เออ เอาดีพี่น้อง เออ
ของแท้ได้มา
ของแท้ไม่ได้อยู่นาจะหลวยครับ อยู่นี่ครับดิ
เรียบร้อยดีไปถึงไหนแล้ว
มาดูกันม่วนๆครับ
กลับเข้าเกม
มา
3-2ไปถึงไหนแล้ว
ไผสิย่านไผไผสิย่านไผ
เอ้ย
โอ้ เปิ้ลเชียงยืน จากกากามกับ จุกนี่นวดวันนี้นี่นวดดีนี่ ลองดูลองดู มา ไผย่านไผตะกร้อนี่มาเปิ้ลอยู่ไหนเสียต้าโอ้เสียต้า
ฟาว
เสียต้าสาวดังก่อนแล้วนี่
สาวดังดังขาดแล้ว
ถ้าภาษาแถวขอนแก่นสารคามเขาเรียกสาวด่างนี่ สกอร์มาเท่าไหร่ครับ อภิวัตจัดให้ไม่รู้จะจัดอะไรจัดอะไรโอ้อภิวัตจัดดี ลูกนี้ จานเดียวไม่ชมเลยนี่ลูกพี่ยังไงนี่สั่งแต่พักอย่างเดียวนี่ วันนี้ใส่เสื้อแดงด้วย สีแห่งชัยชนะเขาบอกไม่รู้จะชนะเปล่าวันนี้ ดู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 มาดูการจุกหัว
เอ้ย
โดนเต็มหลังทางนู้นเลย
ผีมันถือหลังมัน ถืองานบอกมึงแบกพวกเขา
ไป แม่น
แต่มาแล้วครับ 7-3 ดุงก้ายโสเสิร์ฟ
คู่
เอา
เปิ้ลยก
นี้ฝั่ง2 เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
เรียบร้อยดี
โอ้
ฝั่ง2ชนะไปครับท่านผู้ชมครับ
ยเสียต้า